ช่วงฟลุกรีวิวของ สวัสดีครับอยู่กับผมฟลุกรีวิวของเย่วันนี้ก็ไม่ได้รีวิวมานานมากแล้วตั้งแต่ เอ็กเซียแหละเดือนหนึ่งน่าจะเดือน2เดือนก่อนนะ วันนี้เราก็จะมารีวิว ที่เห็นอยู่หรือเปล่านี่ นั่นก็คือ BNK48 นั่นเองนะครับนะอันนี้น่าจะเป็นของซิง10ก็คือเพลงดีอะเนาะ จะเป็นผมซื้อมา2ท้ายก็คือ CD ซื้อ2 photobook ซื้อ1 CD ผมซื้อ Type A แล้วก็ Type B มานะครับส่วน photobook ผมมา ซื้อของ Type B นะครับเพราะว่ามีคำนี้ของผมนั่นคือมิวสิกี้นั่นคือมิวสิกนั่นเองเนาะ เราก็จะมาเริ่มแกะ ก่อนแกะเราจะมาดูหน้าปกของ CD ก่อนว่าเป็นยังไงอันนี้ก็ center ของโมบาย โมบายเป็น center แล้วก็ ข้างบนนั้นก็จะมีชื่อแต่ละคนอยู่นะครับก็มีชื่อของ โมบายแล้วก็ ใครก็ไม่รู้ ก็นั่นแหละ นี่ก็มีสัญลักษณ์ของดีอะเนาะ เป็นเพลงของเขา ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นเพลง เนาะ มันจะเขียนว่า DR แหละ Type A นะครับนี่ A อันนี้จะเป็น QR code ไว้แบบเคลมของเนาะถ้าของเสียหายก็มาเคลมได้นะครับ มีประมาณนี้ เรามาเปิดกันเลย แกะยากหน่อยนะ เอ้ย อุ้ย เอ้ยเอ้ย อู้ ก็ออกมาแล้วเนาะ อันนี้นี่ก็จะเป็นแบบนี้อุ้ย สวยอ่ะสวยมาก สวยสวยสวย ก็หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ามืดๆก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าแสง มันย้อย ก็จะมีพวก ไข่มุกเชอปางมิวสิก โมบายเนย เจนนิส ปูเป้ แล้วก็อีกมากมายเนาะ ก็ผมรู้คร่าวๆแค่นี้ สะท้อนเนาะมันจะสะท้อนเนี่ย ก็โทษด้วยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็น พวก เพลงต่างๆข้างหลังนะ จะเป็นของสุกิดะสุกิดะ Only Today แล้วก็ DR ก็ประมาณนี้นะครับ BNK48 ไทย A นะ ไทย A ก็จะเป็นแบบนี้ส่วนไทย B ก็จะเป็นสีม่วง แบบนี้นะครับ โอเคมาแกะกันเลยข้างๆเราจะเป็นแบบนี้จะเป็น DR เราต้องแกะตรงนี้ใช่ไหม หรือเปล่าไม่รู้ แกะได้เลยปะ เราต้อง อ๋อ โอเคมันต้องขูดแหละ แต่เราไม่ได้ขูด ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แกะออกมาดูด้วยว่าหน้าปกของเดี่ย นี่ออกมาแบบนี้สวยสวยอะ สวยมากเลยอะสมชื่อดีอาร์เลย <laughs> นี่ก็จะเป็นพวกของโมบาย เจนนิสว่าไปมันจะมาแบบว่าต่อกันเนาะ มันจะอยู่ของไทยบีมา นี่ผมไม่แน่ใจนะ เปิดมาก็จะเป็น เพลงแล้วก็ กลางได้หรอ อ๋อกลางออกมาก็จะเป็น member แต่ละคนยืนอยู่นะครับนี่พอกลางออกมาเป็นโปสเตอร์ได้เลยนะเนี่ยโปสเตอร์ยาวอ่ะ ประมาณนี้ครับ นี่ สวยสวยสวย ข้างหลังก็ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค มีประมาณนี้ ครับเก็บก่อน ส่วน CD ก็จะเป็นแบบนี้นี่ CD DR เนาะ แล้วก็เปิดได้นะใช่ป่าวเปิดได้ป่ะ แต่แล้วนึงก็จะเป็นของรูปสุ่มแหละ เอาออกมา นี่เป็นแบบนี้ โอเค มาดูรูปสุ่มกันเลย ดีกว่า ของไทย A นะครับเราจะมาดูรูปสุ่ม เอาวันนี้ออกไปก่อน ตัวนี้ มาจะมา ลุ้นกันว่าเราจะได้ใครนะครับ เอาแล้วนะ3 2 1เปิดเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึง โอ้ชุด MV นะครับได้ใครเนี่ย ลืมชื่ออีกแล้ว มันอยู่ในปากนะแต่ว่า เดี๋ยว พิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับนะเพราะว่าผมลืมจริงๆไม่ได้ลืมอ่ะแต่มันติดปากอ่ะมัน ไข่ ผักขมเหรอ มินมินเหรอ <laughs> ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ ลืม ก็คอมเมนต์ด้วยนะกันนะครับว่าใคร ก็ประมาณนี้ ส่วน อันนี้ของ ชุด CD Type A นะครับนี่ประมาณนี้ อันนี้เราจะมาดู Type B กัน Type B ก็จะเป็น แถบเป็นสีม่วงนะฮะ เป็นของ Music เอ้ย Music อยู่นี่ นี่เชือปางนะครับเนย ไข่มุก แล้วก็ ปูเป้ นะครับนะก็เป็นอย่างนี้ นี่ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับทุกคน นี่จะเขียนว่า Type B โฟกัสไหม Type B กล้องมันห่วยแตก ได้แล้วได้แล้ว Type B นี่นี่ นี่ ประมาณนี้นะครับทุกคน เราก็มันจะมาแกะกันเลย นี่อุ้ยสวยสวย อันนี้มันไม่เหมือนกันเนาะใช่ใช่มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือน นี่แตกต่างกันเลยนะครับทุกคน อันนี้ของไทย A อันนี้ไทย B ส่วนผมรู้สึกว่าอันนี้สวยกว่า มันก็สวยคนละแบบกันนะแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้ น่าจะสวยกว่า ส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นหลังแบบว่า ม่วงส้ม นะ ก็สวยสวยเลย เหมือนกันทั้ง2 4 6 8 10ทั้ง16คนนะครับนะ สวยสวย ข้างหลังก็จะเป็นเพลงต่างๆเหมือนเดิมจะเป็นของสุกิดะดีอาร์แล้วก็ Only Today นะครับนะไทยปี โอเคเรามาแกะกันเลย แกะยากนิดหนึ่งฮะขอ ทำตัว ขอตัวไปแกะก่อน โอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะเมื่อกี้มัน แกะยากนิดหนึ่งนะ แล้วก็แกะได้แล้วโอเค เห็นไหมใช่จริงๆด้วย มันน่าจะต่อกันแหละ นี่จะเป็นของ Type B จะเป็นของ Music นะแต่ละคน ก็ น่าจะเหมือนกัน มั้งเหมือนกันมั้ง ใช่ป่ะ ใช่เหมือนกันหมดเลย ท่าเดียวกันปะหรือว่าคนละท่า ท่าหลังก็ ตรงนี้ น่าจะเหมือนกัน ต่างแค่ รูปปกเฉยๆนะครับ ก็คือต่างแค่นี้นี่ เอาเก็บไว้ เรามาต่อกันที่ แผ่นซีดีก็เหมือนเดิมเนาะ เอามา ผสมกันเลย มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค ไอบีวางไว้ตรงนี้ มันยุ่งยาก ยุ่งยากจริงๆนี่ เราจะเปิดสุ่มกันเลยนะครับทุกคน ปุ๊บ 3 2 1ได้ใคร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  ตึง ชุดเซมบัสสึ ความคิดเห็นเหมือนเดิมนะครับ